สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาวาดให้ชมกันต่อนะคะ ระบายแสงเงานะคะ ใส่แสงเงาให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งครูปูได้ร่างภาพไว้นะคะ แล้วก็สอนวิธีระบายแสงเงานะคะ วิธีการร่างภาพตอนแรกนะคะ ไม่มีเส้นนะคะ เราจะเริ่มวาดกันที่แว่นตากันก่อน ส่วนคลิปนี้นะคะครูก็จะมาระบายแสงเงานะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นภาพที่สำเร็จเสร็จสิ้นกันนะคะ เราก็จะมาใส่แสงเงากัน อันนี้ครูก็จะมาเน้นช่วงใช้ยางลบคาร์บอนนะคะ หรือว่าเรียกยางลบดินน้ำมันนะคะ ซับส่วนที่เข้มออกหน่อยก็ได้นะคะ เราจะใส่ระบายนะคะ ช่วงฟันนะคะที่เป็นซี่ๆนะคะ เราก็จะระบายช่วงฟันที่เป็นซี่ ครูปูก็จะมาใส่แสงเงานะคะ เพิ่มเติมนะคะ ให้ทุกคนได้ เอ่อ เห็นภาพชัดเจนกันนะคะ เราก็จะใส่ฟันนะคะ ซี่ฟัน ซี่ฟันล่างนะคะ อย่าเน้น อย่าเน้นซี่ฟันมากเกินไปนะคะ อันนี้เราก็จะลงแสงเงานะคะ เป็นภาพแฟชั่นนะคะ ผู้หญิงใส่แว่นตาและผ้าคลุมผมนะคะ ครูปูใช้กระดาษร้อยปอนด์นะคะ ในการวาดครั้งนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอ สี่ บี นะคะ แท่งเดียวนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้ดินสออื่นช่วยเลยนะ วันนี้ใช้ดินสอ สี่ บี แท่งเดียวนะคะ ใช้ของสเตตเลอร์นะคะ ลองวาดภาพแรงเงาแบบสบายๆกันนะคะ เราใช้ดินสออันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวหักนะคะ เพราะว่าไส้จะใหญ่หน่อยนะคะ เหมาะกับการวาดแรงเงานะคะ ครูก็จะใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ในการทำให้แสงเงาเรียบเนียนนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงผ้าคลุมผมกันนะคะ ลากเส้นช่วงผมหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงผม ส่วนที่เข้มเราก็ระบายเน้นไปเลย แล้วก็ช่วงผ้าคลุมผม ก็เน้นขึ้นมานะคะ ใส่ลายผ้าคลุมผม ระบายผ้าลายผ้าคลุมผมนะคะ ครูก็จะวาดให้ดูอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดกันดูนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดแสงเงากัน การสอนสไตล์ครูปูไม่มีการร่างภาพนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ คุ้นชินนะคะ กับการสอนสไตล์ของครูปูนะคะ ก็ค่อยๆจับจุดไปนะคะ เราก็จะสามารถวาดรูปเป็นได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้สายตากะระยะห่างเนี่ย มันจะทำให้เราวาดรูปได้ไวขึ้นนะคะ ดีกว่า เอ่อ จะบอกว่าดีกว่าก็ไม่ได้นะคะ บางคนก็ต้องใช้เส้นล่างนะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของบุคคลดีกว่านะคะ ครูปูก็จะไม่ฟันธงนะคะว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดีนะคะ ทุกคนจะต้องพิจารณาด้วยตัวของเราเองนะคะ ว่าเราชอบแนวไหนถนัดแนวไหนนะคะ บางคนก็ต้องร่างภาพก่อนนะคะ ถึงจะวาดได้นะคะ แต่ถ้าเราฝึกกะระยะห่างด้วยสายตาของเรานะคะ เราก็จะวาดรูปเป็นเร็วแล้วก็แม่นขึ้นนะคะ อาจจะผิดเพี้ยนบ้างตอนแรกก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้นะคะ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ เวลาทำอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะคะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเกิดทักษะความชำนาญขึ้นนะคะ ครูปูก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะฝึกวาดรูปนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ลองฝึกวาดไป ลองฝึกลากเส้นนะคะ ฝึกลากเส้นให้ชำนาญ เดี๋ยวเราก็จะวาดรูปเป็นได้ไม่ยากเลยนะคะ นี้ก็จะมาใส่แสงเงานะคะ รายละเอียดให้ชัดเจนในคลิปที่สองนะคะ ครูก็จะระบาย เวลาเราใช้ดินสอสเก็ต เราก็จะไม่ต้องเกรงนะคะ ว่ากลัวจะหัก ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สะดวกนะคะ ในการที่เราจะมา ระบายแสงเงาได้ อย่างรวดเร็วนะคะ กระชับฉับไวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะครูก็จะมา วาดให้ชมกัน เราเหมือนกับดูง่ายๆใช่ไหมคะ ดูว่าครูปูลากอะไรก็ไม่รู้มั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ เหมือนกับแบบเออครูปูวาดมั่วหรือเปล่าอะไรเนี่ย เห็นดูอะไรแบบ อือหือ ทำไมถึงแบบ วาด ง่ายๆยึกๆยือๆก็ออกมาเป็นภาพอะไรแบบนี้ ก็เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาวาดมั่วๆนะคะ เราก็มีแบบดูนะคะ เราก็ดูแบบของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็วาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบนะคะ ก็วาดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ตรงนี้นะคะ เป็นเราจะเน้นขอบผ้าขึ้นมา เราก็ต้องเน้นแสงเงาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ ลบออกได้นะคะ ใช้ยางลบนะคะ ลบแสงเงา ตรงนี้ต้องเกลี่ยให้เนียนหน่อยนะคะ เรียบเนียน ครูปูก็จะใส่ลายของ แว่นตานะคะ ลายแว่นตา เน้นกรอบแว่นตาขึ้นมานะคะ ให้ ชัดเจนนะคะ รูปกรอบแว่นตา ตรงนี้ซับออกหน่อยนะคะ ให้จางๆ ตรงนี้ก็เป็นลายผมของเขานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เน้นเข้มขึ้นมานะคะ ช่วงปากนะคะ ยางลบเล็กๆเราก็ สามารถ ลบในที่แคบๆได้นะคะ ครูเปลี่ยนดินสอใหม่ ตรงนี้เราก็ซับออกหน่อยนะคะ เพื่อให้ฟันดูขาวขึ้น นะคะ เราก็ ใช้ สี่ บี นะคะ วันนี้เหลา สี่ บี แหลม เน้น เราจะลบอีกทีนะคะ เผื่อ ฟัน ฟัน โดนรอยดินสอนะคะ ก็จะทำให้ ฟันดำได้นะคะ เราก็ ลอง ลบนะคะ ลบใหม่ด้วยยางลบอีก ลบซ้ำด้วยยางลบอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ฟันดูขาวขึ้นมานะคะ เราก็เน้นช่วง ฟันนะคะ ช่วงปาก ช่วงฟันระบาย นี่เป็นภาพแฟชั่น เน้นฟันขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ เน้น ระบายให้เข้มเลยนะคะ ช่วง ช่วงแสงที่กระทบนะคะ ใส่ลาย ตรงนี้ก็ระบายหน่อยนะคะ ส่วนช่วงผมนะคะ เราก็เน้นน้ำหนักขึ้นมา นี่นะคะ ครูก็จะเน้นช่วง ถ้าจับไม่ไม่ถนัดนะคะ ก็ต่อปอกดินสอนะคะ ครูก็จะใช้ ต่อจับไม่ถนัดนะคะ นี่ก็ดันขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็จะได้จับถนัดมือหน่อยนะคะ ดินสอสั้นเกินไปนะคะ ครูก็จะใช้ให้ด้ามยาวขึ้นมา เราก็จะได้แรงเงาได้ในวงกว้างนะคะ ก็หาซื้อด้ามจับดินสอนะคะ เวลาดินสอสั้นเราก็จะได้ใส่ให้ด้ามยาวขึ้นนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ อุปกรณ์ให้ทุกคนได้ลองแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหากับดินสอสั้นเราก็ใช้ด้ามดินสอนะคะ ต่อนี่นะคะครูก็มาแรงเงาให้ทุกคนได้รับชมกันวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะมีแรงบันดาลใจในการวาดรูปขึ้นมาไหมคะ การวาดรูปแนวแฟชั่นนะคะ ผู้หญิงใส่แว่นตาและผ้าคลุมผมนะคะ เป็นคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนนะคะ เป็นสิ่งที่ครูปูชอบนะคะ ดังนั้นก็เป็นอะไรที่สบายๆนะคะ กับสิ่งที่เราชอบ เราก็ไม่ต้องไปตึงเครียดอะไรมากมายนะคะ ในการวาดรูปนะคะ เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่ครูปูใช้ยางลบ ลบตรงนี้ออกหน่อยนะคะ นี่นะคะ เน้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ระบาย แสงเงาขึ้นมา เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนวาดกันได้ไหมคะ มีใครมีแรงบันดาลใจอยากจะวาดรูปนะคะ ลองหานิตยสารนะคะ เปิดดูนิตยสาร แล้วก็หารูปที่เราอยากวาดนะคะ เราก็จะได้มีผลงานเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้พัฒนาฝีมือของเราด้วยนะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็มาแบบสไตล์แฟชั่นนะคะ Illustration วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ